คุณชัยกรสำหรับคนอายุ 39 ปี ขึ้นเป็นผู้กำกับ ถือว่าเส้นทางการเติบโตในวงการตำรวจนี่เป็นยังไงครับ
ก็ถือว่าเร็วระดับต้นๆของรุ่นเลยแล้วกันเพราะว่า อายุ30กว่าเนี่ยขึ้นผู้กำกับได้เนี่ย ต้องบอกว่าจะเรียกว่า คบขึ้นก็ได้คบขึ้นหมายความว่าหลักเกณฑ์แต่ละยศแต่ช่วงยศช่วงยศหลักเกณฑ์เท่าไหร่ ผู้กำกับโจ้ ได้ตรงหมด
การที่ผู้กำกับโจ้เคยอยู่หน่วยปราบปรามยาเสพติดมาเป็น10 ปีนะครับแล้วก็ขยับขึ้นมาเป็นรองผู้กำกับ ที่พิษณุโลก แล้วก็ขึ้นมาเป็นผู้กำกับที่สภ.เมืองนครสวรรค์เนี่ย การเคยอยู่หน่วยปราบปรามยาเสพติดมันส่งผลต่อวิธีการทำงานเมื่อมาอยู่ในพื้นที่อย่างนครสวรรค์ไหม
คือปปส.เนี่ยต้องบอกอย่างหนึ่งว่าเขาจะมีข้อมูล ถึงแม้จะอยู่ต่างเขตรับผิดชอบ แต่ส่วนใหญ่ก็จะรู้กันข้อมูลว่าในแต่ละพื้นที่ มีใครยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยตำรวจที่ออกจากย้ายจากปปส. ปส.ออกไปอยู่ตามพื้นที่ต่างๆเนี่ย บางคนนะฮะอันนี้เป็นบางคนอาจจะเหน็บ เอาข้อมูลลับต่างๆเนี่ยออกไปด้วย
เท่าที่คุณชัยกรติดตามวิธีการทำงานของตำรวจมาเนี่ยนะครับ คิดว่าวิธีการอย่างที่เราเห็นในคลิปเนี่ยบางคนบอกว่านี่ไม่ใช่มืออาชีพ
ใช่มีตำรวจหลายคนนะครับมองว่าอันนี้ทำด้วยอารมณ์ ทำด้วยอารมณ์หรือ อยากจะให้ลูกน้องเห็นว่าตัวเองทำอะไรได้บ้างนะครับมันก็เลย คือตำรวจในสมัยก่อนเนี่ยบางคนด้วย เขาก็จะมีวิธีแต่ละคนเขาก็จะมีวิธีของเขาว่าจะล้วงข้อมูลจาก ผู้ต้องหาได้ยังไงนะครับ บางคนเขาจะใช้วิธีแบบนี้แต่เขารู้เขาอยู่มานานเขาศึกษา รู้ว่าถ้า เอาถุงหรือผ้าคลุมหน้าหรืออะไรแต่ละคนจะอยู่ได้กี่ประมาณเท่าไหร่กี่วินาทีแล้วต้องดึงออก แต่ละ ครั้งที่สองใส่เข้าไปกี่วินาทีแล้วดึงออกเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้เขาจะรู้เขาทรมานคนด้วยวิธีการที่หายใจติดติดขัดขัด แต่ถ้าอยู่นานตายเลยทีเดียว
ถ้าจริงๆวัตถุประสงค์เขาไม่ต้องการให้เสียชีวิต
ถ้าต้องการให้เสียชีวิตก็ยิงทิ้งเลย อันนี้ผมสมมติด้วยนะแต่ถ้าจะมารีด
ถ้าจะเก็บถ้าจะปิดปากเนี่ยนะยิงทิ้งดีกว่า
ถ้าเป็นว่าก็ยิงทิ้งดีกว่าง่ายกว่าเอาไปเผาอะไรก็ว่าไป แต่ถ้าอยากได้ความลับ อยากได้อะไรก็แล้วแต่ ก็ต้องทำวิธีการแบบนี้แหละ
คุณชัยกรคิดว่าอะไรทำให้ผู้กำกับโจ้เดินทางมาถึงจุดนี้ได้เท่าที่ติดตามในวงการตำรวจมา
การเติบโตของคนเนี่ย โดยเฉพาะตำรวจที่ภาษาเขาเรียกว่ามีฤทธิ์มีเดชเหาะเหินเดินอากาศได้เนี่ย บางคนก็ลำพอง คิดว่าโอ้โหผมมาไหนมาไหนได้หมด จะทำอะไรก็ได้ ยิ่งมีตังค์ยิ่งไม่ต้องสนใจ อาจจะคิดแบบนี้นะอาจจะคิดแบบนี้เพราะว่า โตเร็ว ประสบการณ์อาจจะน้อย
คิดว่าผู้กำกับโจ้ต้องมีใครให้การสนับสนุนเขาถึงเดินมาเร็วถึงขนาดนี้ได้ไหม
การสนับสนุนเนี่ย มันมีหลายแบบ ในหน้าที่การงานเขาก็อาจจะเป็นคนทำงานเก่ง ในเรื่องของการแต่งตั้งโยกย้ายเขาก็อาจจะมีอย่างอื่น มีคนที่ ผู้บังคับบัญชาเขา ต้องเกรงใจ หรือเขาอาจจะใช้ทรัพย์สินไปแลกมา ที่วงการตำรวจเขาเรียกตั๋วกระตังเนี่ย คือถ้ามีตั๋วอย่างเดียว คือคนฝากเดียวไม่มีตังก็ไปไหนไม่ได้มีตังแต่ไม่มีตั๋วก็ไปไม่ได้
คุณชัยกรเนี่ยเป็นคดีแรกๆเลยซ้ำมั้งที่เราเห็นภาพชัดเจนขนาดนี้นะครับทีนี้มันก็อาจจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรหรือเปล่าที่ ภาพมันถึงถูกปล่อยออกมาได้คุณชัยกรคิดว่ายังไงครับ
คือธรรมชาติตำรวจนะ มันก็มีหนึ่ง คนเก่าคนแก่ในโรงพัก สองผู้บังคับบัญชาย้ายเข้ามาใหม่ อาจจะมีข้อทะเลาะเบาะแว้ง ระหว่างผู้บังคับบัญชาคนใหม่ กับคนเก่าหรือผู้ใต้บังคับบัญชาด้วยกันไม่ถูกกัน หรือเกิดความกลัวว่าจะถูกดำเนินคดีด้วย ข้อขัดแย้งในโรงพักเนี่ยมันมีเกือบทุกที่ เพราะฉะนั้นเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยการที่ภาพแบบนี้ออกมานะผมบอกเลย safe house แบบนี้เนี่ย ภาพแบบนี้ถือว่า เรียกว่าสุดจะ exclusive เลยเพราะว่าห้องที่เป็น safe house เนี่ยหรือห้อง สอบสวนเนี่ยนะโดยเฉพาะฝ่ายสืบสวนของโรงพักเนี่ย หรือฝ่ายที่เกี่ยวเนื่องกับ คดีหนักๆเนี่ย เขาระมัดระวังมาก กล้องวงจรปิดเนี่ยแทบจะไม่มีเลยด้วยซ้ำ แต่นี่มีตั้งไว้ผมเข้าใจว่าอาจจะมี บางส่วนที่ ไม่พอใจกันหรือบางส่วนที่คิดว่าโอ้โหไม่ไหวนายเล่นอย่างนี้อาจจะ พากันติดคุกติดตารางกันหมดก็เลย ปล่อยออกมาก่อนเพื่อเหมือนกับแบบตัวเอง เคลียร์ความบริสุทธิ์บอกผมไม่ได้ยุ่งเกี่ยวนะผมอยู่ข้างนอกนะแต่สถานการณ์พาไปอะไรแบบนี้นะอะไรก็แล้วแต่ที่เขากล่าวอ้าง มันมีอย่างเงี้ย ตลอดมันถึงมีปัญหาเรื่อง ไอ้คลิปวิดีโอเนี่ยแล้วมันจะเป็นปัญหาใหญ่ต่อไปในอนาคตของตำรวจมันจะเกิดความหวาดระแวงกันระหว่าง ผู้ที่ทำงานปฏิบัติในหลายหน้าที่ทั้งฝ่ายปราบปรามฝ่ายสืบสวนแม้แต่ฝ่ายจราจร ก็จะเริ่มไม่ไว้วางใจกันเพราะว่า คลิปอันนี้แหละ